สวัสดีครับ วันนี้เปิดช่อง Ultra Fishing กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว SG เอเลคิง นะครับผม อ่า เป็นสัตว์ประหลาดที่แบบใช้พวกไฟฟ้านะครับ อ่า นี่ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็น SG นะครับ ก็เป็นสีดำปกติเลยนะครับ อ่า นี่ เหมือนเดิมนะครับ พวก SG ก็ลูกเล่นที่จะไปอยู่ที่ GUTS Spark เล่นกันหมดนะครับ อ่า โอเค มา เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกับตัว GUTS Spark เล่นกันเลย อ่ะ เปิดสวิตช์ โอเค พร้อมเล่นนะครับ นี่เอเลคิงนะ อ่า เสียงในโหมดปืนก็จะมีเท่านี้นะครับ โอเค ต่อไปเป็นโหมด Spark เลนนะครับ อ่า เอเลคิงนะครับ โอเค ต่อไปมากดลูกเล่นเสียงกันเลยนะครับ อ่า ลูกเล่นเสียงก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะไปปิดไฟก่อนนะครับ อ่า โอเคครับผม โอเค ปิดไฟแล้วนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับผม โอเค มา นี่ถอดตัวเคี้ยวกันนะ มา ให้กล้องมันโฟกัสแป๊บนึงนะครับ อ่านี่ โอ้ย จับไม่ถนัด โอเคครับผม ต่อไปเป็นโหมด Spark เลนนะครับ เลือกคิงนะครับผม โอเคครับ ต่อไปก็ต่อไปจะกดลูกเล่นเสียงนะครับผม อ่าครับผมลูกเล่นเสียงก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผม โอเค งั้นก็คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ultra Fishing ด้วยนะครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ